Welcome
ぬちまる。
Nuchimaru ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เปิดคลิปด้วยการไปทริปต่อไปของเรานะคะ นั่นก็คือเราจะพาทุกคนไปดูใบไม้เปลี่ยนสีที่จังหวัดคุมมะกันค่ะทุกคน ต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการนั่งรถไฟแล้วก็เป็นการชมบรรยากาศใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ จะบอกว่าตอนที่จองมาเนี่ย ตอนแรกเราเข้าใจว่าเอ่อใบไม้มันน่าจะเปลี่ยนสีมากกว่านี้นะคะทุกคน แต่ต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งว่าใบไม้จะเป็นยังไง เพราะว่าตอนเนี้ยตามข้างทางตามถนนที่เราขับรถมาเนี่ยก็คือแบบใบไม้ยังไม่เปลี่ยนสีเท่าไหร่เลย ต้องไปลุ้นกันอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าด้วยปกติก็คือช่วงนี้ญี่ปุ่นน่าจะหนาวแล้วนะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยมันอากาศมันค่อนข้างแปรปรวนนิดนึงก็คือร้อนบ้างหนาวบ้าง ต้องไปลุ้นที่นู่นว่าเป็นยังไง แต่ว่ารับรองว่าวิวตามรางรถไฟต่างๆที่เราจะนั่งรถไฟผ่านตรงโซนนั้นเนี่ยก็คือแบบเป็นวิวธรรมชาติแบบสวยงามแน่นอนค่ะทุกคน แล้วฝนก็เลือกเวลาตกด้วยนะ โอ้ย วันที่ไม่มานี่คือไม่ตก แต่วันที่มานี่ตกฉ่ำเลย แล้วดูท่าทางน่าจะตกแบบตลอดทั้งวันอะวันเนี้ย ไม่น่าจะตกทั้งวัน แต่ว่าอากาศเนี่ยน่าจะครึมๆทั้งวันเลย เรามาถึงที่จอดรถกันแล้วนะคะทุกคน โชคดีที่แบบว่ามีที่จอดรถ แล้วนี่ก็คือรถไฟ รถไฟอันนี้หรอ
そうそうそう。フリースタイル。
อ๋อ เอ๊ะ面白いอันนี้ก็คือ ticket สำหรับในการขึ้นรถไฟของเรานะคะ พอถึงเวลาเราก็ยื่นให้กับทางเจ้าหน้าที่ แล้วก็สามารถที่จะแบบว่าเข้าไปบนรถได้เลย รถไฟอะนะ
ただいま一番後ろの車両よん号車でお弁当の販売を行っております。お弁当お召し上がりのお客様、恐れ入ります。一番後ろの車両よん号車へお越しください。
弁当ってない。
また。
あ、食べてほしい。
姉ちゃん、これ。
เอ๊ะこれは何ですか
座れる弁当。
弁当もあるทุกคนบนบนรถไฟเนี่ยเขาก็จะมีเป็นขายเบนโตะด้วยนะ
どっち行くの？
ซึ่งน่ามันน่ากินมากเลยอะ
こっち
ประมาณไหนวะตอนนี้รถไฟกำลังจะออกแล้ว ตื่นเต้นมาก
ตอนนี้รถไฟก็ออกเดินทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเดินทางไปที่ปลายทางโดยใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งด้วยกันค่ะ และปลายทางที่ว่านี้ก็คือจะไปที่เมืองนิโก้จังหวัดโทจิกินั่นเองค่ะ เราก็เลยตกลงกับแฟนว่าเราจะลงไปเที่ยวที่เมืองนั้นประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็นั่งรถไฟกลับมาที่จังหวัดกุมมะกันนะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าเราไม่ได้คาดหวังกับใบไม้เปลี่ยนสีแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้คือหลังจากที่ออกมาก็คือยังเห็นใบไม้เขียวชอุ่มอยู่เลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรถือโอกาสมาสูดโอโซนแล้วก็นั่งดูวิวธรรมชาติแบบสวยๆแบบนี้ไปด้วยกันแล้วกันนะคะเดินทางมาได้สักพักหนึ่งก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยเข็นรถนี้มา ตอนแรกเราก็ตกใจว่า เอ๊ะ คืออะไรอ่ะ อ๋อ พอดูใกล้ๆก็คือเขามาขายพวกเครื่องดื่มแล้วก็ขนมต่างๆค่ะ สำหรับแบบเวลาเราหิวบนรถไฟอย่างนี้นะคะ ว่าแล้วก็พามารีวิวเบนโตะที่เราซื้อมากันค่ะ มาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ก็คือเขาให้ปริมาณมาเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน สำหรับเบนโตะนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ประมาณพันเยนนะคะ ความจริงคือหน้าตาน่าทานมากค่ะทุกคน แต่ว่าเราไม่คาดหวังกับรสชาติละกันอืมเรามาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ รถไฟก็พาเรามาจอดที่สถานีนี้ค่ะ ซึ่งความน่ารักของสถานีนี้ก็คือจะมีคุณลุงคุณป้าที่เขาเอาสินค้าที่เขาผลิตแล้วก็ทำเองนะคะ มาขายให้กับผู้โดยสารบนรถไฟนะคะ ก็เป็นสินค้าหลากหลายต่างๆมากมายเลยนะคะ ถ้าใครต้องการซื้อเนี่ยก็สามารถเรียกคุณลุงคุณป้ามาได้เลยนะคะ แล้วเราเคยดูในรายการทีวีค่ะทุกคนบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ถ้ามาในสถานีแบบ local ของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีสินค้าที่เรียกว่าเป็นสินค้าโอท็อปหรือว่าเป็นสินค้าขึ้นชื่อที่คนในพื้นที่เนี่ยได้ทำแล้วก็ผลิตขึ้นมานั่นเองค่ะ แล้วก็จะได้เป็นการต่อยอดสินค้าของคนในพื้นที่ แล้วก็จะเป็นการกระจายรายได้ในชุมชนด้วยค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยนะทุกคน แล้วคนที่เขามาเที่ยวเนี่ยก็จะได้ความประทับใจกลับไปด้วยค่ะ และระหว่างที่รถไฟกำลังเคลื่อนที่ออกจากสถานีเนี่ยคุณลุงก็มาโบกธงลาแบบนี้นะคะ เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าอบอุ่นมากๆเลยค่ะ คือรู้สึกว่ามาสถานีนี้เนี่ยเหมือนได้กลับบ้านเลย และคุณลุงคุณป้าน่ารักทุกท่านเลยค่ะ ก็คือกล่าวทักทายแล้วก็แบบให้การต้อนรับเป็นอย่างดี แล้วเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆเลยค่ะ พอมาถึงสถานีปลายทางก่อนที่จะไปเที่ยวเนี่ยก็ขอมาดูตารางการเดินรถไฟนิดนึงค่ะ เนื่องจากว่าที่นี่เนี่ยเป็นสถานีค่อนข้างชนบทเลยนะคะ ก็เลยต้องแบบก็เลยต้องดูตารางเวลาไว้ค่ะ เพื่อความชัวร์ เพราะว่ารถไฟเนี่ยจะไม่ได้แบบวิ่งตลอดเวลานะคะ
んね。
เราก็เลยแบบขอดูเวลาตารางเดินรถไฟและหลังจากนั้นก็จะเดินเที่ยวเล่นในชุมชนย่านนี้กันค่ะ
せっかくだ。え、うん。え、フォーケーなのこれ。うん。
เดินเล่นในเมืองสักพักเนี่ยเราก็มาเจอที่นี่ค่ะ ซึ่งดูน่าสนใจมากๆ แล้วก็น่าสนใจจริงๆค่ะ ที่นี่ก็คือเป็นเหมืองแร่นะคะ ที่มีชื่อว่าอาชิโอะนั่นเองค่ะ เป็นเหมืองแร่ที่เรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่สำคัญของญี่ปุ่นอีกแห่งหนึ่งเลยค่ะทุกคน เพราะว่าที่นี่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นนครเหมืองแร่อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นในสมัยก่อนนะคะ และเขาบอกว่าด้านในเนี่ยก็คือจะมีปล่องเหมืองที่ยาวถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรเลยค่ะ ซึ่งเป็นเหมืองที่ใหญ่มากๆนะคะ และคาดการณ์ว่าในอนาคตเนี่ยก็จะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วยในอนาคตค่ะ ตอนนี้เวลายังเหลืออยู่พอสมควรนะคะ เราสองคนก็เลยตั้งใจว่าจะนั่งรถรางเข้าไปข้างในเหมืองแร่เพื่อที่จะเข้าไปสำรวจเหมืองแร่ทองแดงที่นี่กันค่ะ ลืมบอกไปว่าที่นี่เนี่ยเป็นเหมืองแร่ทองแดงนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องมาซื้อตั๋วตรงนี้ก่อนนะคะทุกคน ซึ่งสำหรับค่าตั๋วเนี่ยก็คือจะอยู่ที่คนละ แปดร้อยสามสิบ เยนค่ะ
お手の車両お願いします。はい。
はい。
よんじゅうごふん。
人がいない。影が人いない。
はい、それでは出発いたします。トロッコ走行中危険ですから、窓から手や顔を出さないようお願いいたします。
ありがとうございます。これから進んでまいります。銅の生産量は日本一で年間いちまんトンを超え、今までにはちじゅうさんまんトン生産しました。
多分あれで。行く行く。うん、そうでしょ。
เออ เขาบอกว่าตรงนี้จะเป็นถนนทางยาว หนึ่งพันสองร้อย กิโล ทุกคน เป็นทางเข้าเลยอะ โอ้ย นับถือคนนับนับถือคนเมื่อก่อนเขาทำงานกันแบบหนักหนักหนักหน่วงมากเลยเนาะ อืม ทีนี้เขาก็จะจำลอง เหตุการณ์การทำงานของคนเมื่อก่อนเนี่ย จะบอกว่า ทำงานแบบเนี้ยทุกคนมันค่อนข้างที่จะแบบลำบากมากๆเลยนะแล้วเขาต้องอดทนขนาดไหนอะ ดูดิ 大変です。ふう寒い。ดูอุโมงค์ดิก็คือแคบมากๆถ้าคนตัวสูงก็คือต้องก้มตลอดเลยนะ อืม
音だね。
これは、
い、いろんな種類があ
これみたいだよ。
る。ん
ほら、これ。ダイヤモンド。
アアメジスト。
ね。
コッパー。あ、これが銅だね。
ん
銅。ブロンズ。
ああ。
ตัดภาพมาที่รถไฟเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับแล้วค่ะ เนื่องจากว่าจากที่เหมืองแร่มาเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้กับสถานีรถไฟนะคะ แต่ก็เกือบมาไม่ทันรอบรถไฟค่ะ ก็เลยรีบวิ่งมากันแบบสุดชีวิตเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูเลยค่ะ ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเช่นเคย ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้นุชด้วยนะคะ แม้ว่าช่วงนี้เนี่ยนุชจะหายไปแต่ก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ก็จะกลับมาตัดคลิปให้ทุกคนดูเช่นเคยนะคะ แม้ว่าจะไม่มีคนดูยังไงก็ทำเช่นเคยค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยติดตามชมกันด้วยแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย